ขออำนาจแห่ง พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ อำนาจแห่งศีล อำนาจแห่งทานอำนาจแห่งเทวานุภาพของเทวดา จงประสิทธิเมให้ผลไม้เหล่านี้ เป็นผลไม้ที่ปลูกขึ้นด้วยบุญและกุศล ที่ข้าพเจ้ากระทำมาตลอดชีวิต ผู้ใดก็แล้วแต่ที่มีไว้ในครอบครอง ขอให้เหลือกินเหลือเก็บไปถึงลูกถึงหลานถึงบริวารถึงบริษัทเป็นอัศจรรย์ด้วยเถิด คุณอภิธร พิสุทธิ์ประภานนท์ 100,000 บาทค่ะ คุณสุภกิจกุลชาติวิจิตร 100,000 บาทค่ะ คุณอัชราธรรมาภิรักษ์ 100,000 บาทค่ะ คุณประพลคุณกิ่งดาว 20,000 บาทค่ะ
สาธ
คุณอุภิธร พิสุทธิ์ประภานนท์นะคะอีก 20,000 บาทนะคะ ญาติโยมในศาลาร่วมกันนะคะทำบุญผลไม้ รวบรวมได้ ทั้งหมดนะคะรวบรวมได้ทั้งหมด 6-7 แสนบาทนะคะที่จะถวาย ในส่วนของแม่ชีนะคะในส่วนของแม่ชีถวายผลไม้บนศาลานี้นะคะ ผลไม้ บนศาลานี้ 100,000 บาทค่ะ
สาธุ
ค่าอาหาร 100,000 บาทค่ะ
สาธ
สาธุ ถุวายพระเทศนะคะเป็นกำลังใจให้พระเทศนะคะถวายพระเทศ ทุกกันไม่ได้ถวายกันไม่ได้ถวายหลวงพ่อองค์เดียวนะคะ ไม่ได้ถวายหลวงพ่อองค์เดียวนะคะ
จ้า
ถวายไป 70,000 บาทค่ะ
สาธุ
ค่าน้ำค่า มะพร้าวค่าทั้งหมดทั้งสิ้น ในส่วนของแม่ชี 350,000 บาทค่ะ
สาธุ
ถวายเข้า เทศมหาชาติเป็นค่าใช้จ่ายด้วยนะคะลงเป็นค่าใช้จ่ายเทศมหาชาติด้วยนะคะ
โอสา
สาธ
ธุอุปถัมภ์แท้เลยทีนี้
ุ ค่ะ
ยิ่งใหญ่เมื่อกี้ขออนุโมทนาเพิ่มพระมหาอิสระ ยานิสโลร่วมทำบุญกับคุณโยมพิยลักษณ์อีก 1,420 บาท
สาธุค่ะ ก็อนุโมทนากับโยมพี่นะคะ ที่เอาช้างมานะคะเอาภาพช้างมาทั้งหมด4ภาพนะคะให้โยมเป็นเจ้าภาพ3ภาพ ถวายวัดไว้1ภาพนะคะ โยมพี่อยู่ไหมโยมพี่ถูกกลับไปแล้ว อนุโมทนากับโยมพี่นะคะแล้วก็อนุโมทนากับโยมที่เอาเครื่องประดับมานะคะ เป็นเครื่องประดับของพระอินทร์นะคะได้เงินเข้าเทศมหาชาติ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ โยมนำ โยมถอดแหวนโยมถอดอะไร เยอะมากนะคะ
จ้ะ
แต่ว่า เราทำกันเงียบๆนะคะ
จ้ะ
เราไม่ได้บอกให้ใครรู้นะคะ
จ้ะ
แล้วก็โยมนภัสสร เอาของมานะคะเอาของมาให้เพื่อให้เจ้าภาพ เพื่อให้เจ้าภาพร่วมบุญ ก็อนุโมทนากับทุกท่านนะคะ อนุโมทนากับทุกท่านในมหาสมาคมแห่งนี้และทุกท่านที่กำลังดู การเทศมหาชาติ พระเวสสันดรชาดกอยู่ณขณะนี้นะคะ
อนุโมทนาสาธุโยม
อนุโมทนากับคหบดีเศรษฐีทั้งหลายนะคะ สาธุขออนุโมทนากับทุกท่านที่มาและก็ไม่ได้มานะคะ บาททุกสตางค์ของท่านได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาไว้ที่สถานที่แห่งนี้ เพื่อให้พระพุทธศาสนามีอายุสืบทอดถึง 5,000 ปีนะคะสาธุ ความเจริญใดที่เกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติ ที่แม่ชีได้ประพฤติปฏิบัติแล้ว ด้วยศรัทธาที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในคุณของพระรัตนตรัย ด้วยศีลที่รักษาด้วยชีวิตนะคะ และด้วย การ ให้นะคะด้วยการให้นะคะ การระลึกถึงคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ระลึกถึงศีลที่ตนมีแล้วก็ระลึกถึงทาน ที่ได้ให้ไว้ตลอดเวลาทุกวัน ทุกลมหายใจเข้าออก ขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวล อันเป็นห่วงบุญใหญ่นี้ จงหนุนนำให้ท่านทั้งหลาย เข้าสู่แม่น้ำสายที่ประเสริฐที่สุดด้วยเธอ
สาธุ